สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมไปเจอแมงดาตัวหนึ่งมานะครับ เป็นแมงดาที่มีสองหางนะครับ ซึ่งมันมีความแปลกมากนะครับ ก็เลยเก็บมาดูนะครับ ลักษณะของแมงดานะครับ แมงดาสองหางนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ด้านหลังของมันนะครับ ก็จะมีหอยเกาะอยู่นะครับ นี่ครับ ลักษณะด้านหน้าของมันนะครับ นี่นะครับ ผมถามคนแถวบ้านแล้วนะครับ เขาบอกว่าไม่เคยเห็นนะครับ ก็ถือว่าแปลกมากนะครับ ผมเองก็ไม่เคยเห็นครับ